สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางระดาวรรณรวมเมฆ นายกสมาคมศิษย์เก่าพยาบาลสภากาชาดไทย ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำคณะที่ปรึกษาและคณะกรรมการบริหารสมาคม เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงานของสมาคม ในวาระครบ หกสิบ ปี และผลการดำเนินโครงการพยาบาลสภากาชาดไทย รวมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า และกับทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายชุดกำลังใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย โอกาสนี้นางสาวเอิบแซ่หว่องร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายการุณจันทรังสุ นายกสมาคมราชกรีฑาสโมสร นำคณะกรรมการสมาคม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายชัยเดชเครือเปรม ประธานชมรมครุภักษ์แทนคุณแผ่นดิน และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของต่างๆ เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย นายสุรวัฒน์ชมพูพงศ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์นำนางเพ็ญศรียิ้มจันทร์และครอบครัว เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์และเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางอีวาแฮเกอร์ เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐออสเตรียประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยความมั่นคงพร้อมติดตามสถานการณ์ด้านความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยนายประวัตินวมรัตนะรองเลขาธิการคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปรและคณะอนุกรรมการเดินทางไปยังฐานปฏิบัติการบ้านนวแลดอยอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเชิญถุงพระราชทานจำนวน แปดสิบ ชุดไปมอบให้แก่กองร้อยทหารม้าที่สามหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สี่และหมวดตำรวจตระเวนชายแดนสามสามสี่หนึ่งกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสามสี่ จากนั้นองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังฐานปฏิบัติการบัญชาการและควบคุมบ้านร้องทานตำบลศรีดงเย็นอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเชิญถุงพระราชทานมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยความมั่นคงรวม แปดสิบ ชุดได้แก่กองบังคับการควบคุมที่สองหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สี่และหมวดมวลชนสัมพันธ์กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสามสี่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานในพื้นที่ห่างไกลปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนรักษาความสงบสุขเรียบร้อยให้แก่ประชาชนและประเทศชาติด้วยความเข้มแข็งเสมอมา อันหนึ่งเมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะได้เดินทางไปยังโครงการพัฒนาเบ็ดเสร็จลุ่มน้ำสาขาแม่น้ำปิงอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อติดตามการดำเนินงานของหน่วยงานที่สนองพระราชดำริอาทิด้านการพัฒนาแหล่งน้ำมีการก่อสร้างแอ่งเก็บน้ำในลำห้วยสาขาในเขตพื้นที่โครงการจำนวน ยี่สิบสอง อ่างสระเก็บน้ำจำนวน ยี่สิบสี่ สระและบ่อบาดาลจำนวน สี่สิบห้า แห่งทำให้สามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรสวนลำไยประมาณ สี่หมื่น ไร่ นอกจากนี้ได้ก่อสร้างสถานีสูบน้ำบ้านท่าก่อม่วงสองตำบลบ้านแปะอำเภอจอมทองพร้อมระบบส่งน้ำติดตั้งเครื่องสูบน้ำระบบท่อส่งน้ำและบ่อพักน้ำขนาด สองร้อย ลูกบาศก์เมตรจำนวน สาม แห่ง ทั้งนี้ได้ซ่อมแซมสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านห้วยมะขวัดตำบลแม่สอยอำเภอจอมทองที่เกิดชำรุดเสียหายจากการใช้งานมาเป็นเวลานานทำให้สามารถส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่การเกษตรของเกษตรกรได้ประมาณ สองพัน ไร่ช่วยให้เกษตรกรมีน้ำทำการเกษตรอย่างเพียงพอตลอดปี ด้านการพัฒนาและอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้นำกล้าไม้ไปแจกจ่ายให้แก่ราษฎรในพื้นที่โครงการและปลูกป่าเพิ่มเติมในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบ้านโฮ่งเพื่อปรับสภาพถิ่นที่อยู่อาศัยและเพิ่มแหล่งน้ำแหล่งอาหารของนกยูงไทยในป่าธรรมชาติทั้งมีการเพาะชำกล้าหญ้าแฝกเพื่อนำไปปลูกในพื้นที่ลาดชันลดการกัดเซาะและเพิ่มความชุ่มชื้นในดินมีการลาดตระเวนการเฝ้าระวังเกิดไฟป่าตลอดจนทำแนวกันไฟป่าเพื่อพิทักษ์รักษาผืนป่าให้คงความสมบูรณ์ ด้านงานศิลปาชีพตามพระราชดำริ ส่งเสริมให้ราษฎรมีรายได้ต่อเนื่อง อาทิ กลุ่ม กลุ่มแกะสลักไม้ กลุ่มทอผ้าไหม กลุ่มทอผ้าฝ้าย และกลุ่มทอผ้าชาวไทยภูเขา ในการนี้องคมนตรีได้รับฟังความคิดเห็นและการดำเนินงานของโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง บ้านดงเย็น ตำบลบ้านแปะ อำเภอจอมทอง ซึ่งปัจจุบันมีผลสำเร็จด้านการอาหารให้แก่ราษฎร เกษตรกรมีความรู้ในการทำการเกษตรที่ปลอดสารเคมี ทั้งได้ส่งเสริมอาชีพและการแปรรูปผลผลิต เช่นการทำคุกกี้อัลมอนด์ชีสนมแพะ และการรับฟังแผนการดำเนินงานในระยะต่อไป เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้ดียิ่งขึ้นอย่างยั่งยืน องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดนครนายก วันนี้เมื่อช่วงบ่าย พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลาง พร้อมด้วยนายสมศักดิ์เพิ่มเกษร รองเลขาธิการคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.และคณะอนุกรรมการเดินทางไปยังพื้นที่ที่จะดำเนินโครงการระบบท่อส่งน้ำฝั่งซ้าย เขื่อนขุนด่านปราการชน คลองสีเสียด อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ซึ่งเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับไว้ เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรในช่วงหน้าแล้ง จากนั้นองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังแปลงเกษตรของนางวันเพ็ญทูบจีน ราษฎรบ้านท่าสุงหมู่แปด ตำบลศรีนาวา อำเภอเมืองนครนายก เพื่อติดตามผลการส่งเสริมด้านอาชีพให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ รับประโยชน์จากเขื่อนขุนด่านปราการชน แต่อยู่นอกเขตคลองส่งน้ำ ซึ่งภายในแปลงเกษตรมีการปลูกไม้ผลและพืชผักต่างๆ เช่นมะยงชิด มะขามหวาน กวางตุ้ง คะน้า ฟักทอง แตงโม และเมลอน เกษตรกรรายนี้นับตั้งแต่เข้าร่วมโครงการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีรายได้เพิ่มจากการทำเกษตรแบบผสมผสาน คือเดิมมีรายได้เพียง สองหมื่นห้าร้อย บาทต่อปี เป็น หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันสองร้อย บาทต่อปี นอกจากนี้ยังเป็นแปลงเรียนรู้ต้นแบบไม้ผลของกรมส่งเสริมการเกษตร โครงการพัฒนาพื้นที่เขื่อนขุนด่านปราการชน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นับเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างในความมั่นคงของชีวิตที่เกิดจากพระมหากรุณาธิคุณ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากการปะทะกับกลุ่มผู้ก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่ร้อยเอกสุริยะบินยาวังเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม และหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมประจำจังหวัดปัตตานีได้เข้าบังคับใช้กฎหมายติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่หมู่สองตำบลละหารอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีและเกิดการปะทะกับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ร้อยเอกสุริยะและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ จังหวัดพะเยา วันนี้ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ อำเภอจุน จังหวัดพะเยา นายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดพะเยา เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประกอบด้วยผ้าห่มหน้ากากอนามัยหนังสือส่งเสริมการอ่านและเครื่องวัดอุณหภูมิร่างกายให้แก่นักเรียนและโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นโรงเรียนสหศึกษาประเภทอยู่ประจำจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกปัจจุบันมีนักเรียน หนึ่งพันสิบสี่ คนมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม หนึ่งร้อยสาม คน โรงเรียนได้จัดการศึกษาตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักงานบริหารงานการศึกษาพิเศษและตามกรอบแผนกลยุทธ์เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนให้ได้มาตรฐานตามมาตรฐานการศึกษาแห่งชาติโดยยึดหลักคุณธรรมนำความรู้สร้างความตระหนักและเห็นคุณค่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสร้างความสมานฉันท์และสร้างวิถีประชาธิปไตยแก่นักเรียน สมเด็จเจ้าฟ้า จุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่เกษตรกรผู้ประกอบการที่รับผลกระทบจากโรคระบาดในสุกรพื้นที่จังหวัดสระบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดน่าน วันนี้ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายบัญชาเตชะสกุลรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวนสองร้อยชุดไปมอบให้แก่เกษตรกรและผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดสุกรในพื้นที่จังหวัดสระบุรีเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนโดยมีนางอังคณา ชิตะติติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีปศุสัตว์และตัวแทนเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนเป็นผู้แทนรับมอบสิ่งของพระราชทาน สำหรับสถานการณ์โรคระบาดสุกรในพื้นที่จังหวัดสระบุรีจากการสำรวจข้อมูลผู้เลี้ยงสุกรภายในจังหวัดสระบุรีเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด รายจำนวนสุกร เก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตัวขณะนี้ยังไม่มีรายงานผลการพบโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรในพื้นที่จังหวัดสระบุรี และที่กองพลทหารม้าที่หนึ่งค่ายพ่อขุนผาเมืองตำบลเสดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้พลอากาศตรีนายแพทย์สันติศรีเสริมโภครองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่เกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคสุกรในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์จำนวนสามร้อยชุดโดยมีนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานว่าจังหวัดเพชรบูรณ์มีเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรโดยขึ้นทะเบียนไว้กับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน สองพันเจ็ดสิบสี่ รายมีจำนวนสุกรรวม สองแสนห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ตัว ทั้งนี้จากข่าวการระบาดของโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์มีการเฝ้าระวังโรคดังกล่าวอย่างเข้มงวดขณะนี้ยังไม่มีรายงานการเกิดโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ในวันเดียวกันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวนหนึ่งร้อยชุดไปมอบช่วยเหลือเกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคสุกรในพื้นที่ สิบห้า อำเภอของจังหวัดน่านเพื่อสร้างขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนโดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นผู้แทนรับมอบสิ่งของพระราชทานและกล่าวสำนึกในพระกรุณาธิคุณ หน่วยแพทย์อาสาพอสวร่วมออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดสิงห์บุรี วันนี้ณวัดชีปะขาวตำบลพระงามอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนายชัยชาญสิทธิวิรัตธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีพร้อมด้วยนายธีรศักดิ์เด่นดวงรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสิงห์บุรีนำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวประจำจังหวัดสิงห์บุรีออกให้บริการประชาชนตามโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดสิงห์บุรีร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนโดยหน่วยแพทย์พอสวให้บริการต่างๆอาทิตรวจรักษาโรคทั่วไปทันตกรรมการแพทย์แผนไทยแนะนำการตรวจเต้านมด้วยตนเองและคัดกรองสารเคมีในเกษตรกร สำหรับโครงการดังกล่าวจัดขึ้นเดือนละครั้งเพื่อมุ่งแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่แบบเบ็ดเสร็จลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนที่ต้องเดินทางไปติดต่อราชการในตัวจังหวัดและเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการภาครัฐได้ง่ายขึ้นอาทิโครงการธงฟ้าลดค่าครองชีพรับปรึกษาปัญหาด้านแรงงานสาธิตการฝึกอาชีพรับสมัครผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ บริการห้องสมุดเคลื่อนที่และการให้คำแนะนำโครงการที่มีประโยชน์ต่อเกษตรกรเช่นการจะทำบัญชีครัวเรือนและการแนะนำการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ผมวีรศักดิ์ขอบเขตสวัสดีครับ